สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ MJ Channel ค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้ยังคงอยู่กับคุณมะเหมี่ยวแล้วก็จาค่ะ
ใช่แล้วนะคะ MJ Channel หรือว่าเหมียวจ้า
ค่ะ
Channel ของเราในวันนี้นะคะ มากับฉากใหม่นะคะ ในสไตล์ใหม่ๆของเรานะคะ
ฉากใหม่ และสำหรับในวันนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่โค้งสุดท้ายละกำลังจะสิ้นสุดปี
อืม
2566 เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วก็จะมีวันหยุดต่อเนื่องกันหลายวันในช่ว่งของเทศกาลปีใหม่นะคะแต่ว่าก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าการไปเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยหลายคนถ้าไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้งบประมาณบานปลายถูกต้องนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ อืม บานปลาย ค่ะ ก็
วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาคุยกันว่าจะทำยังไงท่องเที่ยวยังไงให้ทั้ง
อืม
ปลอดภัยทั้งตัวเราเองแล้วก็ปลอดภัยทั้งเงินในกระเป๋าด้วย
อืม เหนือจากการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ ที่คนไทยเนี่ยก็เที่ยวกันเองแล้วเนาะก็ยังมีประเด็นของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยที่ทางรัฐบาลเนี่ยก็กำลังพยายามดึงดูดนะคะ
ค่ะ อืม
ให้เข้ามากันมากขึ้นนั้นที่เขาก็มีการผ่อนปรนเรื่องของการฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดรู้สึกจะเป็นทางฝั่งของรัสเซียกันอีกด้วยที่มาท่องเที่ยวนะคะในช่วงตั้งแต่
ค่ะ อืม
high season นะคะไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ตัวเลขที่มีการคาดการณ์กันออกมานะคะว่าปี 2566 นี้ค่ะจะมีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวพุ่งถึง
อืม
30 ล้านคนด้วยกันนะคะ จากเดิมเนี่ยเขาก็คาดประมาณ
อืม 25 25 กลางๆใช่ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
20 20 25 ค่อยๆขยับมา
ดูเหมือนว่าตัวเลขกลมๆที่รัฐบาลเขามองไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ20ถึง25
อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านระยะเวลาไปก็มีการปรับเป้าขึ้นมาใหม่ล่าสุดเนี่ยวางไว้แล้วว่าน่าจะได้จบสิ้นปี
ค่ะ
2566 ที่ 30 ล้านคนแล้วก็นอกเหนือ
เงิน
เม็ดเงินก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าเราก็คาดหวังว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยจะมาจับจ่ายใช้สอยนะคะทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจไทยด้วย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะสำหรับปี
ค่ะ
2566 เนี่ยคาดหวังไว้ประมาณ 2 ล้านล้านบาทนะคะก็ครึ่งปีแรกเนี่ยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเป็นอันดับที่
อืม ค่ะ
1 เลยทีเดียวนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมีความตื่นตัวค่อนข้าง่มากนะคะก็มีการเดินทางออกมาท่องเที่ยวแต่ว่าสิ่งที่นักวิชาการหลายๆคนเนี่ยเขาก็แสดงความเป็นห่วงว่า
ใช ค่ะ
หลังจากเปิดประเทศก็จริงให้ท่องเที่ยวได้ก็จริงแต่คนจีนส่วนใหญ่เนี่ยหลังๆ
อืม ค่ะ
เที่ยวในประเทศ
อ้าว
เรื่องของเม็ดเงินการใช้จ่ายเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์โควิด -19 เนี่ยนะคะ นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างเป็นสายเปย์แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์มานะหลายคนก็เหมือนกับว่า
อืมค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของทั้งการท่องเที่ยวเรื่องของการใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะลดน้อยลง
รัดเข็มขัดด้วย ท่องเที่ยวชาวไทย
อืม
ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมกันแล้วแหละนะคะเพราะว่าตั้งแต่
ใช่
เริ่มเดือนตุลาคมจริงๆก็เป็น
ค่ะ
ช่วงเวลาที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เด็กๆจะปิดเทอมนะ
ช่วงเด็กปิดเทอม
คุณพ่อคุณแม่ก็จะพากันไปเที่ยวล็อตหนึ่งแล้วแหละแต่ช่วงปลายปีนะเริ่มอากาศหนาวต่างๆบางคนก็อาจจะวางแผนเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างไปต่างประเทศบ้างยังพอวางแผนกันทันนะ
ถูกต้องล็อตหนึ่งละ อ่า ค่ะ อืม ยังทันยังทันนะคะแต่ว่าคือถ้าพูดเอาจริงๆเลยเนี่ยถ้าอยากจะให้แบบ keep in budget สุดๆหรือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรที่มันไม่ควรจะเสียเนี่ยเรื่องของการเดินทางหรือว่าพวกตั๋วเครื่องบินเนี่ยจริงๆนะควรจะจองเนิ่นๆเนาะ
ค่ะ ใช่ช่วงโปรโมชั่นของตั๋วหรืออะไรที่ออกมาเขาก็จะออกมาค่อนข้างที่จะเป็นระยะเวลาคือเกินครึ่งปีอะนะที่เราจะ
อา อา อาใช่หรือก็คือซื้อแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็ค่อยมาใช้ได้ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐเองก็กระตุ้นใช่ไหมคะอยากจะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาในมุมของฝั่งเอกชนก็มีความตื่นตัวไม่แพ้กันค่ะเพราะว่าก็ไปจับมือร่วมกับภาครัฐนะคะยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง Grab เนี่ยเขาก็มีแคมเปญขึ้นมานะคะบอกว่า Amazing ทั่วไทยมั่นใจไปกับ
ใช่ อา ค่ะ อืม อืม อืม
Grab
ค่ะ
เพราะก็พยายามจะผนวก จุดแข็งของเขาเนี่ยมาร่วมช่วยผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ใน 5 เดือนแรกของปีนี้ค่ะมียอดนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะคะสะสมอยู่ประมาณ
ค่ะ
9.9 ล้านคนกันแล้วนะคะถ้าเป็นตัวรายภูมิภาคแบ่งแยกกันออกไปนะคะก็มีทั้งมาจากฝั่งเอเชียแปซิฟิกมาจากฝั่งยุโรปก็มีนะคะแล้วก็มาจากฝั่งสหรัฐอเมริกาค่ะเพราะว่าถ้ายิ่งช่วง
ค่ะ อืม
high season ช่วง หน้าหนาวของบ้านเขาเนี่ยเขาก็จะเดินทางมาทางฝั่งของแถบเรา
ใช่ๆๆมาหาที่อบอุ่นอาค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าสัญชาติไหนที่มาเที่ยวไทยมากมากที่สุดนะคะก็คือมาเลเซีย
อืม ค่ะ ก็จะแถบๆนี้แหละเดิน
จีนรัสเซียเกาหลีใต้แล้วก็อินเดีย
อาใช่ค่ะ
อืม
ก็กลุ่มนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยอาจจะกระจายตัวไปในหลายพื้นที่อะนะคะแต่ว่าคืออย่างถ้าเราไปดูที่มีเขตติดบ้านเราเนี่ยเขาก็จะแบบเออเดินทางง่ายท่องเที่ยวสะดวกนะคะก็จะทำให้คนในภูมิภาคเอเชียเนี่ยเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยตัวเลขอาจจะเยอะกว่าภูมิภาคอื่นๆโดยเปรียบเทียบอะนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ใช้ปลายปีเองนะคะก็มีหลากหลายแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะคะที่
ค่ะ อา มาแนะนำกัน
ตั้งแต่เหนือจดใต้เลยก็ว่าได้นะคะที่ใครเนี่ยอยากจะไปพักผ่อนชิลๆนะคะก็สามารถเลือกหากันไปได้เพราะว่าบางคนอาจบอกว่า
อา ค่ะ อา ค่ะ
ในช่วงปลายปีเดินทางไปต่างประเทศก็อาจจะดู budget อาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่า
แล้วก็อาจจะ plan ไม่ทันแล้วด้วยไงเพราะว่าราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันก็คง
อ่าใช่ อืม
ไปเยอะแล้วแหละเออคงบอกว่าเอ๊ะหรือจะเอาง่ายๆก็เที่ยวในบ้านเราเนี่ยแหละ
พุ่งไปแล้วค่ะ อืม
เอาไปเที่ยวที่ไหนดีก็ถ้าเกิดให้เรานึกง่ายๆเลยเนี่ยคือถ้าช่วงปลายปีเราก็คงอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวๆบ้างแหละเพราะว่าร้อนมาตลอดทั้งปีเลย
ใช่ค่ะ อืม อ่ะ เหนือจะหนาวใช่ไหมคะ
คาดว่าจะหนาว
ก็น่าจะหนาว
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูเขามีการทำ list ออกมาว่า
ค่ะ ค่ะ
ปีใหม่แล้วเนี่ยไปเที่ยวไหนดี
อ่า
นะคะเริ่มเปิดศักราชใหม่เที่ยวปีใหม่ไปไหว้พระค่ะในกรุงเทพก็ได้เป็นทริปไหว้พระ9วัด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะอืม
นะคะ เขาก็มีแนะนำวัดกันมานะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแถบเกาะรัตนโกสินทร์นะคะเพราะว่ามันก็จะสามารถหนึ่งไหว้วัดหนึ่งแล้วเดินทางไปวัดสองก็คือสามารถเดินทางได้โดยง่ายเดี๋ยวนี้เนี่ยทางบริการขนส่งมวลชนเนี่ยเขามีเป็นรู้สึกว่าจะเป็น
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม เส้นทาง
รถโดยสารประจำทางที่เขาเอาไว้แบบ
อ่า ไหว้พระเก้าวัดอย่างเดียวเนาะ
ไหว้พระเก้าวัดเลยต้องลองศึกษาหาข้อมูลดูว่าเขายังมีให้บริการอยู่หรือเปล่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่า ค่ะ
อ่ะกิจกรรมถัดไปนะคะก็เป็นในเรื่องของการเคาน์ดาวน์แหมที่กรุงเทพนี่อลังการนะ
อ่า ณจุด
ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไอคอนสยามเลยนะคะโอ้โหพลุเขายิ่งใหญ่มากนะคะมาหลากหลายปีแล้ว
ค่ะ ใช
ดิฉันอยู่บ้านนี่อยู่ไกลๆยังเห็นเลยนะคะ
่ ใช่ไหมคะอืม
แต่ว่าต้องบอกว่าต้องแอบจองคุณผู้ชมเพราะว่าตัวร้านอาหารตัวอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ตอนนี้นี่ โรงแรมที่อยู่แถวๆนั้นเดาว่าถ้าเท
ราคาก็ขึ้น
ปที่เราออกอากาศเนี่ย
ค่ะ น่าจะใกล้เต็มแล้ว
วันนั้นเนี่ยอาจจะเต็มแล้วด้วยซ้ำอืม
ใช่ใช่นะคะหรือถ้าหากว่าใครบอกว่าไม่ต้องไปนอนโรงแรมหรอกนะคะไปชมพลุอย่างเดียวก็ได้ไปเคาน์ดาวน์อย่างเดียว
ค่ะ ไปจองพื้นที่
ก็ต้องไปจองร้านอาหารที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆติดกับ ริม
เส้นริมแม่น้ำ
แม่น้ำอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าสนนราคาเนี่ยก็อาจจะแอบแพงนิดนึงก็ต้องรวมกันไปหลายๆคนแบบ
ใช่ คิดว่านะหลายๆร้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาเวลาเขาทำช่วงโปรปีใหม่เนี่ยเขาจะมีเหมือนต้อง
อืม ค่ะ ทำแพ็กเกจพิเศษ
เป็นแพ็กเกจพิเศษแล้วก็ต้องมีแบบเหมือนจ่ายค่า
อืม
booking ล่วงหน้าแล้วจะสามารถนำไปหักค่าอาหารได้นะเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่เขาก็แหมเป็นช่วงโกยเงินโกยทองอะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ อืม อ่ามันก็มีความ
ขยับออกไปหน่อยเนี่ยก็จะมีเขาก็แนะนำมาไปอัมพวาไหมไปตลาดน้ำอัมพวาหรืออาจจะไปนอนโฮมสเตย์สักคืนสองค
ค่ะ อื ม อ่ะก็น่ารักืนะไปดูหิ่งห้อย
น ไปดูหิ่งห้อยนะคะหรือจะขยับไปไกลหน่อยไปถ่ายรูปพวกสายถ่ายรูปอาจจะไปทุ่งดอกทานตะวันที่ลพบุรีอะไรทานตะวันจะแบบบานแข่งกับหน้าเราเลยอ่ะถ้าที่ฉันไปเนี่ยก็คงจะแบบ
เออ ค่ะ อืมอืม โอ้มันเป็นช่วงปีช่วงเย็นๆใช่ไหม
คือแบบ บานแข่งกัน
แหมคุณ ดิฉันก็คงจะใกล้เคียงกันนะคะหรือไม่ก็ไปเนี่ยแหละค่ะบางกระเจ้าก็ได้นะคะไปปั่นจักรยานสมุทรปรา
ก็ใกล้ๆถูกเป็นน้ำจิ้มที่เรา
ค่ะ เป็นไอเดียไว้ให้เออ
หยิบยกเป็นไอเดียไว้ให้ว่าใครคิดเอ๊ะจะไปไหนดีทำอะไรดีนะจริงๆมัน
ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับ budget นะ
หลากหลายสถานที่อ่ะคือก่อนอื่นเลยเนี่ยมันก็ต้องวาง
อืม budget ไว้ก่อน
budget ก่อน ถ้าเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยบางที
อืม
จะไปกินจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่ระลึกกินของกินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ต้องระวังมากไงเพราะว่ามันก็มี
อืม ค่ะ
เงินที่เพียงพอรองรับเอาไว้อยู่แล้ว
ใช่แล้วก็มี เทคนิคนะคะเป็นทริคง่ายๆละกันนะคะมาฝากกันว่าเอ๊ะจะวางแผนเที่ยวยังไงให้ประหยัดแล้วก็คุ้มค่ากันบ้างนะคะเอามาดูทริคแรกกันนะคะเขาบอกว่าต้องวางแผนเก็บเงินล่วงหน้าเอาไว้ก่อนแน่
ค่ะ ง่ายๆง่ายๆใช่ค่ะ และต่อมาเลยเนี่ยเขาก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เลือกเที่ยววันธรรมดาดีกว่าเพราะว่าในส่วนของค่าโรงแรมเนี่ยถ้าไปติดศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์เนี่ย
อืม โอ้โฮ ค่ะ
คืนศุกร์คืนเสาร์เนี่ย
ใช่ๆ
ราคามันจะขยับขึ้นมาไง
ใช่ค่ะก็อย่าลืมค่ะอย่างที่3ให้เปรียบเทียบราคาอย่างถี่ถ้วนนะคะจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเขาก็มีการเปรียบเทียบกันอยู่แล้วใช่นะคะก็ลองดูนะคะทั้งเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบินเรื่องของที่พักที่เป็นค่าใช้จ่ายหลักๆเนาะแล้วก็ไปดูเรื่องของอาหารการกินอะไรต่างๆเสริมเพิ่มเติมกันเข้ามานะคะ
ถูกต้อง บางทีเขามีเทียบให้เลยนะ เลือกได้ ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ส่วนประเด็นถัดไปนะคะเป็นทริคถัดไปก็คือต้องศึกษาแหล่งท่องเที่ยวที่จะไปกันด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยในช่วงเทศกาลเขาก็อาจจะต้องมีคนจำนวนมากนะคะที่จะต้องแบบว่าแห่กันไปไปดูซิว่าเวลาไหนเนี่ย
ถูกต้อง ค่ะ เขามีจัดอีเวนต์อะไรหรือเปล่าตรงไหนยังไง
คน มีอีเวนต์หรือเปล่าหรือว่าแต่ละสถานที่เนี่ยมีต้องไป booking ก่อนหรือเปล่าเสียค่าเข้าหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหน้างานแบบ
แล้ว ถูกต้องใช
ไปถึงแล้วแบบอ้าวเข้าไม่ได้ที่สำก็
่ แล้วสำคัญเลยเนี่ยเรื่องของการถ้าเราขับรถไปเองเนี่ยการศึกษาเส้นทางเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าไม่ชินเส้นทางแล้วก็เราลองเข้าไปรีวิวดูในแมปก่อนนะว่า
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ไปยังไงเส้นทางไหนอะไรยังไงมันจะได้ ขับรถแล้วมีความปลอดภัยมากขึ้นด้วย
ปลอดภัยด้วยนะก็แน่นอนแหละค่ะทริกถัดไปก็ต้องจัดสรรงบประมาณต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการช็อปปิงเพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยเนาะมันก็ต้องมีแบบว่าแวะตามทางเผื่อว่าจะได้
ค่ะ อยากกินข้าวหลามอย่างนี้
ซื้ออะไร
อยากกินขนมจาก
ช็อปปิงของกินของฝาก
ซื้อของอะไรเนี่ยเข้าใจแหละว่ามันเวลามันไปเที่ยวมันก็อยากใช้จ่ายนะ
อืม อืม ค่ะ
สติ
อืม
ต้องมีสตินะคะเพราะว่าต้องถามตัวเองก่อนบางอย่างเนี่ยดิฉันก็เป็น
ค่ะ อืม อืม
ซื้อมาเสร็จแล้วมาถึงบ้าน
ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ซื้อมาทำอะไร
<chuckles>
นี่ไงตัวอย่างของการขาดสตินะคะบางทีเข้าใจแหละว่ามันไปเที่ยวแล้วอะครั้งหนึ่งอะเนาะเราก็อยากจะแบบซื้อเป็นของที่ระลึกกลับมาแต่ก็
ค่ะ <chuckles> อืมใช่ อืม
คือถ้ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นน่ะก็แบบไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าไหมอาจจะแบบอันนี้ถ้าเป็นในมุมของการเดินทางต่างประเทศเนี่ย
อือฮึ อา อืม
ก็แนะนำเอาไว้เลยเรื่องของการถ้าเกิดจะต้องมี connecting flight มีการต่อเครื่องเนี่ยอันนี้
อืม
บริหารจัดการเวลาให้ดีเพราะว่าหลายคนเนี่ยช่วงเทศกาลเนี่ยพลาดมาแล้วเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของตัว
ค่ะ อืม
flight delay มีเรื่องของอะไรใดๆ
ใช่
คือซึ่งมันจะทำให้ล่าช้ามากกว่าปกติ
อืมใช่
ก็ที่สำคัญอย่าลืมทำประกันภัยการเดินทางนะคะคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ย
อาถูกต้องอันนี้สำคัญมาก
เสียน้อยๆดีกว่าเสียมากๆนะคะเพราะว่าประกันภัยการเดินทางเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่กี่บาทหลักสิบก็มี
ถูกต้องค่ะ ใช่ จาก
หลักสิบก็มีหลักร้อยก็มีร้อยต้นๆก็มีถ้าอยากได้ความคุ้มครองมากๆขึ้นไปหน่อยก็
หลักร้อย ต้นๆก็มี พัน นิดๆก็มี ค่ะ
พันนิดๆนะคะเกิดเราไปเจ็บป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลแพงมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อประกันภัยที่ครอบคลุมตรงนี้ไปเนี่ย
อืม ถูกต้อง อืม
มันก็จะช่วยให้เราต้องบอกว่า save ตัวเองขึ้นมานิดนึงแล้วก็
ใช่ค่ะ
มันจะมีประกันภัยที่ครอบคลุมในกรณีตกเครื่องอะไรอย่างนี้ด้วยไง
ใช่ของคือทริคดีๆนะคะที่นำมาฝากกันในด้านของการวางแผนเดินทางท่องเที่ยวยังไงให้คุ้มค่านะคะในช่วงวันหยุดเทศกาลนี้นะคะต่อเนื่องไปถึงปีใหม่ต้นปีหน้ากันเลยก็ว่าได้กระตุ้นเศรษฐกิจกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ยาวกันไปต่อเนื่อง ค่ะว่า ประเทศไทยยังมี unseen นะคะยังมีเมืองรองนะที่รอให้ทุกคนไปท่องเที่ยวกันอยู่นะคะแล้วก็จังหวัดเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยไม่แพ้จังหวัดหลักๆเลยไม่แพ้
อืม ค่ะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนนะคะก็โพสต์มาทักทายเราบ้างก็ได้นะว่ามีแผนอะไรยังไง
ส่งรูปมาให้ดูบ้างก็ดีนะคะ
ค่ะตามช่องทางต่างๆนะคะของทาง
ค่ะ
MJ Channel นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะคะก็ search กันไปเลย YouTube ก็คือ MJ Channel TH ละกันนะคะจะได้แบบว่าเจอเราง่ายๆ
Channel TH ค่ะ ขึ้นเลย
นะคะหรือว่าทางช่องทางของ Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ mjchannel.th นะคะแล้วก็ทางฝั่งของเพจ
ค่ะ
Facebook นะคะก็ search MJ Channel เหมือนกัน
Facebook MJ Channel ได้ก็พบกันได้ในหลากหลายช่องทางนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ